จอยสังเกตเบิ่งคลิปของตนก็พบว่ายอดวิวลดลง โดยบ่ทราบสาเหตุ ถึงเขาสิพยายามทำคลิปให้ดี แต่ยอดวิวก็บ่ดีขึ้นเลย
เอ๊ะมันเกิดหยังขึ้นวะ เป็นหยังยอดวิวผมคือลดลงเอ๊ะแต่ก่อนคือยอดวิวจีคลิปกูก็ออกมาดีอยู่
และในระหว่างที่จอยกำลังนั่งกลุ้มใจอยู่นั้น ก็ได้มี เอฟ ซี ของจอยแคปภาพให้จอยเบิ่งว่าคนกำลังก๊อปคลิปของจอยไปแล้ว
ฮะอ้าวเฮ้ยคลิปกูเฮ้อกูตั้งใจเฮ็ดคลิปมักโดน มันเอาคลิปกูไปเสยเว้ยเพื่อกูสิแล้วคลิปหนึ่งก็เป็นสิบวันเฮ็ดแบบนี้มันเอาเปรียบกันชัดๆหมดมันเอาไปหมดเลยบ่มีอารมณ์เฮ็ดคลิปเลยเว้ยสิเฮ็ดคลิปต่อดีบ่วะ
เมื่อจอยเห็นว่าคนลักผลงานเขาไป เขาก็รู้สึกท้อและบ่ล้มเฮ็ดคลิปต่อพอเฮ็ดคลิปใดคลิปใดมาก็คนเอาไปลงจนหมด จนวันหนึ่งเขาก็เริ่มทนบ่ไหว เขาจึงคิดหาวิธีหยุดเรื่องนี้ รับสายสบายดี
อันคุณคือแฮกเกอร์ใช่ไหม
ครับครับใช่แล้วมีอะไรให้รับใช้เหรอ
ข้อยอยากสิจ้างเจ้านะเฮ็ดจังใดก็ได้ให้เจาะข้อมูลคนก๊อปคลิปข้อยไปให้ได้
ง่ายนิดเดียว เดี๋ยวผมจะทำการแฮกเกอร์ก่อนนะ และผมจะบอกคุณว่าใคร เกอร์จึงเจาะสัญญาณหาจุดตำแหน่งคนที่ก๊อปคลิป แล้วเบิ่งคนร้ายผ่าน จี พี เอส จึงพบว่าคนร้ายกำลังทำการก๊อปคลิป และรับประทานกับเพื่อนของเขา นั่นก็คือสุนัข เมื่อแฮกเกอร์ได้ข้อมูลคนร้ายแล้ว เขาก็ส่งตำแหน่งของคนร้ายไปให้จอย
ฮะอ๋อที่แท้ก็เป็นมึงนี่เอง มึงเจอกูแน่อ๋อชีวิตคนรวยนี่มันดีจริงๆไรเดอร์คิก